อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ คุณครูจะมาสอนในหน่วยชุมชนที่รักค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย คำคล้องจอง สถานที่ในชุมชน เดี๋ยวเด็กๆท่องพร้อมๆกับคุณครูนะคะ สถานที่ในชุมชน เด็กทุกคนควรรู้จัก ตลาดน้ำ ตลาดนัด จัดสินค้ามาเพื่อขาย เด็กๆเจ็บป่วยไข้ ให้รีบไปโรงพยาบาล สถานที่ราชการ ให้บริการในชุมชน เป็นไงคะ ท่องได้ไหมคะ เดี๋ยวท่องพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ สถานที่ในชุมชน เด็กทุกคนควรรู้จัก ตลาดน้ำ ตลาดนัด จัดสินค้ามาเพื่อขาย เด็กๆเจ็บป่วยไข้ ให้รีบไปโรงพยาบาล สถานที่ราชการให้บริการในชุมชน ท่องกันได้หรือยังคะเด็กๆ ครูฝากให้เด็กๆไปฝึกท่องให้บ่อยๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้สถานที่สำคัญในชุมชนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ สถานที่สำคัญในชุมชนนะคะ สถานที่แรกนะคะก็คือบ้าน house บ้านก็คือเป็นที่อยู่อาศัยของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ตลาด market เป็นสถานที่แลกเปลี่ยนสินค้ากันที่เด็กๆจะต้องนำเงินเพื่อไปซื้อของมาค่ะ เป็นสถานที่ขายของนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ วัด temple เป็นสถานที่ที่ให้คนไทยพุทธไปทำบุญค่ะ ต่อไปค่ะ โรงเรียน school เป็นสถานที่ที่ให้เด็กๆไปเรียนหนังสือเพื่อไปศึกษาหาความรู้ค่ะ โรงพยาบาล hospital เป็นสถานที่ที่ไว้ให้เราไปเมื่อเรามีอาการเจ็บป่วยหรือไม่สบายค่ะ ก็จะมีคุณหมอคุณพยาบาลมาดูแลเราค่ะ ต่อไปสถานีตำรวจ police station เป็นสถานที่ที่ไว้ให้เราแจ้งความเมื่อมีเหตุด่วนเหตุร้ายหรือมีเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกเป็นอันตราย เด็กๆก็สามารถไปแจ้งความเพื่อให้ตำรวจมาช่วยเด็กๆได้นะคะ ต่อไปการรักษาความสะอาดการคัดแยกขยะค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้การคัดแยกขยะกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เด็กๆจะต้องช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ ช่วยกันแยกขยะเพื่อจะให้เป็นการลดปริมาณขยะ และจะให้ชุมชนของเรามีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาด แล้วก็ทำให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่าทำไมถังขยะถึงมีหลายสี แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าแต่ละสีหมายถึงอะไร ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ถังขยะแต่ละประเภทนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ถังขยะสีเขียวนะคะ ก็คือถังขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกนั่นเองค่ะ เป็นขยะที่สามารถย่อยสลายได้ เช่น เศษอาหาร เศษผักพืชจากการประกอบอาหารเป็นต้นค่ะ ถังขยะสีเหลือง เป็นถังขยะรีไซเคิล เป็นขยะที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ และนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ ในด้านประดิษฐ์ศิลปะและอื่นๆอีกมากมาย เช่น แก้วน้ำ ขวดน้ำพลาสติก กระป๋องน้ำอัดลม ลังกระดาษเป็นต้นค่ะ ถังขยะสีแดงนะคะ เป็นถังขยะอันตรายหรือขยะมีพิษนะคะ จะต้องถูกรวบรวมและถูกกำจัดอย่างถูกวิธี อย่างเช่น หลอดไฟ กล่องสเปรย์ ถ่านไฟฉาย เป็นต้นค่ะ สุดท้ายนะคะ ถังขยะสีน้ำเงิน คือถังขยะทั่วไป เป็นขยะที่ย่อยสลายยาก อย่างเช่น ถุงขนม ถุงพลาสติก เป็นต้นค่ะ เมื่อเด็กๆรู้จักประเภทและสีของถังขยะแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมคัดแยกขยะด้วยนะคะ เพื่อเป็นการลดปริมาณขยะและทำให้ชุมชนของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะเรามาเรียนรู้อาชีพในชุมชนของเรานะคะ เด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ Teacher คุณครู คุณครูก็จะคอยสั่งสอนและให้ความรู้กับนักเรียน ต่อไป Soldier ทหาร ทหารก็จะคอยปกป้องประเทศของเราค่ะ Doctor คุณหมอ คุณหมอนะคะก็จะคอยรักษาคนไข้ เมื่อเราไม่สบายหรือมีไข้ เราก็จะไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เชฟ พ่อครัว พ่อครัวนะคะก็จะเป็นคนคอยปรุงอาหารให้เราได้ทาน Police ตำรวจ ตำรวจนะคะก็จะมีหน้าที่คอยจับโจรผู้ร้าย แล้วก็ดูแลทุกสุขของประชาชนด้วยค่ะ Nurse พยาบาล พยาบาลนะคะก็จะทำหน้าที่ช่วยคุณหมอดูแลคนไข้นั่นเองค่ะ ต่อไป Merchant พ่อค้า พ่อค้านะคะก็จะทำหน้าที่นำสินค้าต่างๆมาขายในตลาดค่ะ Farmer ชาวนา ชาวนานะคะก็เป็นอาชีพเกษตรกรจะทำหน้าที่ดูแลปลูกข้าวและยังเป็นอาชีพที่สำคัญและเป็นอาชีพหลักในชุมชนของเราด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูขอตัวกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ